ทุกสิ่งจงกลับคืนสู่สภาพผงแป้งสีขาวซะเถิด หากรู้ซึ้งถึงความว่างเปล่า ก็จะไม่มีเรื่องที่จะทำให้โกรธเคืองได้อีก หากรู้ซึ้งถึงความว่างเปล่า ก็จะไม่มีเรื่องที่จะทำให้สุขใจได้อีก พลังที่เรียกว่าปณิธานที่ผู้นั้นครอบครอง ก็เป็นเพียงเปลือกภายนอกที่แหว่งออกจากอีกครึ่งหนึ่งของพลังเพียงเท่านั้น ยังไม่รู้ซึ้งสินะ จงว่างเปล่า จงกลับคืนสู่ความว่างเปล่า เจ้าของเจตจำนงนั่น ก็คือข้าผู้นี้ยังไงล่ะ cookie run Kingdom สักวันหนึ่ง อาณาจักรแห่งนี้ก็คงจะกลายเป็นผุยผงเหมือนกันนั่นแหละ และก่อนที่เจ้าจะสลายกลายเป็นผุยผง ข้ามีนามว่า cookie mystic flour ปณิธานของเจ้าช่างแรงกล้า ที่คิดจะสุ่มข้า